บ่ายสามเกือบสี่โมงแลงครับผมพี่น้องสวัสดีตอนแรงๆครับผม สวัสดีตอนบ่ายก็ว่าได้ <coughs> โอ้บรรยากาศหนาหนาวแดดฮ้อนๆครับ ตัวจกย่ำคืนมานี่อุ้ยเย็นจนว่า น้ำก็ต้องใส่น้ำแข็งกินเลยก็ว่าได้ครับ ห่างหายไปโดนพี่น้องครับบ่ได้พบบ่ได้พ้อบ่ได้ เอ่อมีผลงานให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกัน หลายมือเติบเป็นเดือนหมดละมั้งเนี่ย งานเข้าหลายครับช่วงนี้เนาะ เป็นงานกับดักครับงานเกือกมาครับเข้าหลายช่วงนี้ มีเวลาว่างก็เลยออกมา สาธิตจังน้อยสนดอก กับดักหนู modify ครับผมพี่น้อง ยี่สิบหลังใหญ่ดอกมั้งนี่ครับเหยื่อที่เด็ดของเฮาครับเหยื่ออ้อยเนาะ เหยื่ออ้อยเหยื่ออมตะของเฮาครับใส่จักหลังนอนนี่เนาะ สอง สองสี่หก แปดเก้าโอ้ยคือไม่เก้าเนาะ สองสี่ หกแปดสิบอันนี้สิบหลัง อันนี้เก้าหลังสิบเก้าหลังครับเหยื่ออมตะที่เด็ดของเฮาครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ปีนี้งานเกือกมาเขาหลายครับสองพันก็โตแล้วครับเนี่ยบ่มีเวลาออกเลย ช่วงนี้มันเริ่มบางเบาจักหน่อยแล้วเพราะว่า วัสดุบางอย่างมันขาดตลาดเนาะวัสดุเขาโรงงานส่งมาว่าท่านครับ อาทิตย์นี้ก็เหลือร้อยสามสิบหลังสุดท้ายแล้ว เมื่อร้อยสามสิบหลังนี่ก็ว่าสิพักจักหน่อยนึงทาวัสดุก่อน เพราะวัสดุมันมาว่าต่อเนื่องครับเสียเวลาเสียอารมณ์เฮา ไปสิพายางไปเลาะข้างทางนี่ครับ ไม่เขาเจ้าใส่บวงแล้วเนี่ยนี่ครับ บวงลวด ซ้ำไม้บวงเขาอีกแล้วไปลุยกันครับ เพื่อได้หนูน้อยๆไปทอดกินหรอกว่า หนูคั่วหนู หนูคั่วหนูฝูง หนูทองขาวยังก็เอา นี่ หลักฐานครับหลักฐาน นี่นี่นี่ นี่ครับ พระเจ้าลงบวงไว้หลังหนึ่ง ตัว บ่มีห้อยถือบวงพระเจ้าดอก ลงถิ่มไว้ซื้อแล้วมั้ง โตน่าสิยังอยู่ครับนี่หนูคั่วหน่อยครับ เอาหมองนี้เลยเฮาหลังแรก เฮ็ดหมองให้เพิ่นกินข้าวแซ่บๆ แหวกแว่งๆเข้ามาจักหน่อยหนึง กองเขาลงไป เขาเฮาบ่ต้องกระจายครับกองเป็น กองเป็นกระจุกไว้เลย กลับคืออ่อนแท้เนาะบัดนี้เนาะ กลับแต่ปีกายปีก่อนหมดแล้วมั้งเนี่ย ห่วย เอาหนูอยู่บ่ล่ะครูบา เกิดมาบักซ้ำพี่แข้งเฮ็ดได้นี่ เอาบ่อยู่เด้นี่ ดังแรกแหกมัน เป็นหนูขั้วหน่อยครับพวกนี้ แลนน้ำขังกันแท้เป็นข้องอดรูด ลุ่นเบิ้งลุ่นเบิ้ง เอาละ ยางสำรวจแล้วจุดนี้นะใส่เป็นสิบสิบหลังหมดครับ ใส่เลี้ยงไว้เลยเนาะ หนูขั้วมันอยู่หลายโตครับ อุ้ย ห้อยกัดหยาไหมพี่น้องเอ้ย โอ้พี่เด้ครับ เพียบปึ๊บหลังนี่โดนครับ โดนหลังนี่โดนห้อยกัดหญ้าเขียวๆครับคุณ คุณกัดหญ้าข้างหลังคุณเขียวๆคุณ หงายท้องป้างาง ลูกหนูใหญ่ครับ ลูกหนูแผง ปอด หมูมันมากินเข่ามัดเลย แสดงว่ามีตัวอื่นอีกครับเนี่ย โอ้ข้าวเปลือกมัดเลยเกลี้ยงเลยครับเอ แสดงว่ามีหลายโต อุ้ยพี่ครับ ใจได้หน่อยก็ดูกรอบๆสามขีด <laughs> ว้า หืมโอ้ย หลังนี่เรียบร้อยครับ โอ้ย นี่ยังกินแล้วนี่ นี่ครับใส่ไว้ข้างขวย นี่ขวยอยู่นี่ครับนี่ ไงเรียบร้อยเลย นกคือแมวกินเนาะบาทนี่ นี่ครับ โอ้ อุตส่าห์ที่เด็ดไหม เนี่ยเหลือแต่หัว ถือขาหนาทำไม พุ่นของเขาห้อครับพี่พุ่น โอ้ ยังหายากอยู่ เฮ้ยกลับลั่นอีกแล้วครับ ที่ขับเอาไว้พี่ เสือกเขียวๆอยู่พี่ครับเห็นปะ นี่นี่นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับ กูดจูดครับพี่กล้องกูดจูด กูดจูดครับกูดจูด นี่ดำดำนี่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 เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ พูด แอนหมดเลย เหยื่ออมตะเฮาเกี่ยงตับ เหลือแต่แกบ หนูยังนั่นนี่ เฮ้ย ลูกหนูใหญ่ครับ แต่ว่าขาด้วนขาหลังด้วนขาหนึ่ง นี่ เฮ้ยหนูยังวะ หนูคั่วตัวนี้ หนูคั่วครับน้องป๊อด หนูคั่วใหญ่ ไซส์เต็มวัย โอ้เสียดายตัวนั้นถือกิน หลังนี่มาขึ้นลากกลับเขาออกครับ นั่นเอาอีกแล้ว โอ้โห เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งพี่น้องเบิ้ง พูดอะลากกลับเขาออกครับพูดอะ นี่กองเขาอยู่นี่ โอ้ยหมดอย่างหมด เบิ้ง เบิ้งปลาหญ้าพี่น้องครับผมพับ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 ลงหมดเลย ปลาหนูเลยครับเนี่ยดงหนูเลย แต่ว่ามันหูครับมันดึงกลับเขาออก ดึงกลับเขาออกแล้วก็มากินเขาครับ มันก็หูจะควบเดี๋ยวเนาะหนูแถวนี้เนาะ จับไปไถหน้าซะบ่หูจะควบปานนี้ อ๋อลมไหม โอ้เอาอีกแล้วหลังนี่ ตรงกันข้ามกับหลังมังนึงเลยครับเนี่ย เคลียร์กลับเขาออกครับเนี่ย มานั่งกินเขาเฮาเซ้ยเห็นปะ ดอกหญ้าพับลงหมดเลยคุณ โตก็เต็มไว้เติบอยู่เบิ่งเบิ่งมันขี่ไว้ครับคุณ กินเขาแล้วแล้วขี่ไว้ให้เบิ่งตั้งหน้าพร้อม ป๊อดบ่เบิ่งสีเสือบ่ แม่นไผมาใส่หนูนี่ มันคือเฮ็ดแนวนี้เนาะ หนูคั่วเต็มไว้ครับพี่น้อง ขี่ไว้สี่ห้าก้อนเนี่ยเฮาเบิ่งครับ ในป่าเนี่ย มันหูกลับครับ แล้วก็กงมาใส่แล้วแนวนี้ โอ้นะ เบิ่งไม้แผ่ว กระดาษขาวเต็มไปหมดเลย เจ้ามาใส่บวงวะนี่ พูดนะ เบิ่งมันออกครับเห็นบ่พี่น้อง มันปอกมันออกบ่ครับนี่นี่ ออกมานี่ครับนี่ ผมออกมาจากป่ามาหากินเขาหากินเม็ดเขา นี่นี่เห็นบ่นี่ ปองออกครับนี่ แล่นไปนี่ไปนี่ไปนี่ บ่ถึกพวงเขาแล้วคนใส่บ่วงบ่มาใส่หม่องนี้เอ้ยนี่ หม่องเป็นแปดเนี่ยมันสิแล่นขามเร็วครับแบบนี้ มีโอกาสถึก บ่วงก็เสียบบ่ลงคือว่านั่นล่ะ แรงปานนี่ มันแรงเกินไป <coughs> หืมเอาเรียบร้อยครับหลังนี้ หมูปูจูเลยพุ่นน่ะโอ้ยดุดมาทันเศร้านม เหลือจากหลัง หนึ่งสองสามสี่สี่หลัง มันคือฉลาดแท้หนูเตะกลับออกหึ ขับลันอีกแล้ว เพียง ตันเฝ้าที โอ้ถึงอยู่ตัวนี้โอ้โหพี่ครับ รุ่นเดียวกันเลยพวกท่านเศร้านมครับ โอ้ ป๊าดกองเขาแตกกระจายหมดครับบุญ สองตัวนี่ ลูกหนู <laughs> ของแท้ครับโอ้ย รุ่นใหญ่เขาเอาไปกินหมดหรือเปล่า ทางผีทางเหนือลมครับพี่น้องอุ้มมีอย่างนั้นเนี่ยอุ้มมะขามแปรนี่ อ้อมอุ้มเฮ้ยเอาอีกแล้วครับปุ่นนะ โอ้ยที่เด็ดที่เด็ด ปุ่นปุ่นปุ่น ไอ้ อ้อมอุ้มมะขามแปรไว้ครับนี่ อยู่พุ่นหลังหนึ่งพุ่น โอ้ที่เด็ดมันอยู่ผีตัวนี้โอ้ย สำคอกเดียวกันนะรถ แมนคักๆแล้วนี่บ่ซ้ำดอกนี่ นี่ โอ้ยคำละโต ตัวละคำตัวละคำ <laughs> โอ้ยเนาะ ขี้ลายโอ้ตัวใหญ่ไปใส่หมด <coughs> ตัวใหญ่วงนึงถืออยู่ภาคบนตรงกันข้ามกัน อยู่ฝากคู่ หึมันเอาอีกที โอ้ยเรียบร้อยครับบ่เหลือ เหี่ยวมาตะเราเบิ่งเสร็จแล้วพุ่นน่ะ พุ่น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  เนี่ย เก็บก่อนครับ ได้ยักโตแล้วนี่ โอ้ยมีแต่กระดูกกรอบๆกรอบโพด แทบสิบ่ได้ยำเลยล่ะนี่ สี่ห้าหกหกโตครับ ส่วนหลายมีแต่เตะกลับออกครับ โอ้หนูแถวนี้ แต่เม็ดเขา เม็ดเขามันก็บ่ทันแรงนำล่ะมันมันยังมีเม็ดเขาให้หาเก็บกินอยู่เนาะ มันเป็นหน้าเหี้ยครับหน้าบ่ดี เขาที่เขาเจ้า รถรถเกี่ยวเขาบ่เขาไปเกี่ยวให้มันก็นั่งเหลือเต็มอยู่ ก็ถือว่าได้ผลอยู่ดอกนิดนึง ได้ผลบ่หลายครับ <laughs> โอ้มันคือหูจักกลับเนาะ สงสัยสิเป็นนักมวยเก่าบ่หนูแถวนี้เนาะ เตะกลับเขาออกแล้วก็เขาบ่กินเขาเซ้ยขี่ใส่กลับเขาพร้อม หกโตครับพี่น้องใส่น้อยๆกระดูกกรอบๆพอได้ทอดพอได้ย่างผัดเผ็ดอยู่ดอกอยากกินผัดเผ็ดนะเดี๋ยวไปย่าง ย่างแล้วก็ผัดเผ็ดแซ่บๆกินข้าว คันบ่มีเวลาผัดก็สิมักเครื่องทอดเอาล่ะนี่ครับ ประมาณเช้านี้ อืม เหยื่ออ้อยเหยื่อเข่าครับเหยื่ออมตะ ยามนานแรงแบบนี้ได้ผลดีครับก็พอได้กินอยู่ดอก <laughs> ไปกลับบ้านเขาครับ ลมแห้งอากาศเย็นอากาศหนาวครับพี่น้องเอ้ย แสบหูดังแสบ แสบโพรงจมูกเขาเอิ่น สงสัยจะเป็นไข้อยู่ดอกเบิ่งทรงแล้ว กันแสบโพรงจมูกแบบนี้บ่ต้องสืบครับอีกบ่กี่มื้อดอกไข้แตกแน่นอน กับดักจักอันบ่นี่บ่ได้นับดอก หลายเติบ สิบกว่าพุ่นละมั้งนี่ จะพอกันไหมครับพี่น้อง จะเลาะหาหม่อง ที่เขามันบ่ค่อยมีเนาะเขาตกเขาล่นหรือว่า เขาเขาที่รถเกี่ยวเขาบ่เกี่ยวอ่ะ หม่องใดเขามันหลายหนูมันหนูมันอาจสิบ่ค่อยกินเหยื่อมันได้ดอกเราหาหม่องที่บ่ บ่มีเม็ดเขาน่ะ เอาเหยื่ออ้อยไปใส่คือเก่าครับพี่น้อง จอด สวัสดีครับ กลับบ้านกัน ไปเฮ็ดหนูก่อนเพื่อที่ได้ทอด ทอดหรือผัด โอ้โหคำละตัวคำละตัว คักแท้เนาะ